ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
직업과 한국어 ภาษาเกาหลีเพื่องานอาชีพ โดยสิรินาถ ศิริรัตน์ จากภาควิชาภาษาปัจจุบันตะวันออก คณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร 안녕하세요 청취자 여러분 สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับรายการ직업과 한국어 ภาษาเกาหลีเพื่องานอาชีพและดิฉันสิรินาถ ศิริรัตน์สำหรับวันนี้เราดำเนินรายการมาเป็นตอนที่ 13 แล้วค่ะชื่อตอนของเราในวันนี้นะคะมาซาจิจิกวนอีมาซาจิจิกวนอีมาซาจิก็คือการนวดนะคะจิกวนแปลว่าพนักงานนะคะมาซาจิจิกวนก็คือพนักงานนวดเป็นตอนที่2นะคะอีหมายถึง2ค่ะ ก่อนที่ดิฉันจะให้คุณผู้ฟังได้รับฟังบทสนทนาของเราในวันนี้นะคะว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างนั้นดิฉันขอทบทวนคำศัพท์ในตอนที่แล้วนะคะที่ได้ฝากให้คุณผู้ฟังได้ไปจดจำด้วยกันถึง4คำค่ะคำแรกนะคะคือคำว่า 발 마사지 발 마사지 มีความหมายว่า นวดฝ่าเท้าคำที่สองค่ะ ไทมาซาจิ ไทมาซาจิ มีความหมายว่า นวดแผนไทยคำที่สามค่ะ อาโรมามาซาจิ อาโรมามาซาจิมีความหมายว่า นวดน้ำมัน และคำที่สี่ค่ะ ฮอปือมาซาจิฮอปือมาซาจิมีความหมายว่า นวดประคบสมุนไพรค่ะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะคะจะเป็นการสนทนาระหว่างเชกุมปยอนกับพนักงานนวดอย่างไรบ้างนั้นเชิญคุณผู้ฟังรับฟังบทสนทนากันได้เลยค่ะ
여기에 앉으세요. 마사지 중 아프거나 불편한 점이 있으면 즉시 말씀해 주십시오.
네, 알겠습니다.
양팔은 들어 올리시고 마사지 탁자 위에 올리세요. 왼쪽 무릎을 들어 올리세요. 준비되면 누우세요.
양다리를 쭉 뻗으세요. 일자로 누우세요. 양팔을 쭉 뻗으세요. 오른손을 밀어주세요. 긴장하지 마시고 편히 누우세요. 눈을 감아주세요. 고개를 천천히 들어 올리세요. 옆으로 누운 채 발을 앞으로 뻗으세요. 엎드리세요. 엎드려서 양팔을 펼치세요. 고개를 올리세요. 다리를 그대로 고정시키세요. 아프세요?
아니요, 안 아파요.
다시 일자로 누우세요. 양팔은 쭉 뻗으세요. 10분 동안 편히 누우시고 천천히 일어서세요.
네, 알겠습니다. เป็นอย่างไรบ้างคะบทสนทนาของเราในวันนี้นะคะ มีคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์ใหม่ๆ หลายๆคำเลยทีเดียวนะคะ ดิฉันจะให้คุณผู้ฟังได้รับฟังบทสนทนากันอีกสักหนึ่งรอบค่ะ
여기에 앉으세요. 마사지 중 아프거나 불편한 점이 있으면 즉시 말씀해 주십시오.
네, 알겠습니다.
양팔은 들어 올리시고 마사지 탁자 위에 올리세요. 왼쪽 무릎을 들어 올리세요. 준비되면 누우세요. 양다리를 쭉 뻗으세요. 일자로 누우세요. 양팔은 쭉 뻗으세요. 오른손을 밀어주세요. 긴장하지 마시고 편히 누우세요. 눈을 감아주세요. 고개를 천천히 들어 올리세요. 옆으로 누운 채 발을 앞으로 뻗으세요. 엎드리세요. 엎드려서 양팔을 펼치세요. 고개를 올리세요. 다리를 그대로 고정시키세요. 아프세요?
아니요, 안 아파요.
다시 일자로 누우세요. 양팔은 쭉 뻗으세요. 10분 동안 편히 누우시고 천천히 일어서세요.
네, 알겠습니다. หลังจากที่ได้รับฟังบทสนทนาไปแล้วถึง2รอบด้วยกันนะคะ คราวนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของดิฉันบ้างนะคะ ที่จะอธิบายความหมายในแต่ละประโยคนะคะ ที่พนักงานนวดสนทนากับเชคุมปยอนค่ะ โดยเริ่มต้นที่ประโยคแรกของพนักงานนวดก่อนนะคะ ที่พูดว่า 여기에 앉으세요 여기에 앉으세요 여기แปลว่าที่นี่นะคะ앉으세요แปลว่ากรุณานั่งลงนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่าเชิญนั่งลงตรงนี้นะคะ หรือเชิญนั่งลงที่นี่นั่นเองนะคะ แล้วพนักงานนวดก็พูดต่อไปนะคะว่า 마사지 중 아프거나 불편한 점이 있으면 즉시 말씀해 주십시오.
마사지 중 아프거나 불편한 점이 있으면 즉시 말씀해 주십시오. 마사지 ก็คือการนวดนะคะ ชุงแปลว่าระหว่างนะคะ 마사지 중 ก็คือระหว่างที่นวดอยู่ 아프다 มีความหมายว่าปวดหรือเจ็บ กอนาแปลว่าหรือนะคะ 불편한 점 แปลว่ารู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัว 있으면 แปลว่าถ้าหากว่ามี 즉시 มีความหมายว่าทันที 말씀해 주십시오 แปลว่า กรุณาบอก กรุณาพูดนะคะ ประโยคนี้มีความหมายว่าระหว่างนวด หากรู้สึกปวดหรือรู้สึกไม่สบายตัวตรงไหน ให้รีบบอกทันทีเลยนะคะ แล้วเชคุมพยอนก็บอกว่า 네 알겠습니다 네 ก็คือการตอบรับนะคะว่าค่ะ 알겠습니다 ก็คือเข้าใจหรือตกลงนั่นเองค่ะ แล้วพนักงานก็บอกว่า 양발을 들어 올리시고 양 แปลว่าคู่นะคะ หรือทั้งสองค่ะ 발 แปลว่าเท้านะคะ 양발 ก็คือเท้าทั้งสอง 들어 올리시다 แปลว่ายกนะคะ กรุณายกเท้าทั้งสองข้างขึ้นด้วยนะคะ แล้วประโยคต่อไปก็พูดว่า 마사지 탁자 위에 올리세요. 마사지 ก็คือนวดนะคะ 탁자 แปลว่าโต๊ะเล็กๆนะคะ ในกรณีนี้ก็จะมีความหมายว่าตั่งนวดก็ได้นะคะ 위 แปลว่าบนค่ะ 올리세요 แปลว่ายกขึ้นนะคะ ประโยคนี้ก็จะมีความหมายในภาษาไทยว่า ยกเท้าทั้งสองไว้บนตั่งนวดด้วยนะคะ ประโยคต่อไปค่ะ 왼쪽 무릎을 들어 올리세요. 왼쪽 แปลว่าด้านซ้าย 무릎 แปลว่าหัวเข่านะคะ 왼쪽 무릎 ก็จะหมายถึงหัวเข่าทางด้านซ้ายหรือเข่าซ้ายนะคะ 들어 올리세요 แปลว่ายกขึ้นนะคะ ประโยคนี้ก็จะหมายถึงยกเข่าซ้ายขึ้นหน่อย 준비되면 누우세요. 준비되면 นะคะ 준비되다 แปลว่าเตรียมพร้อมหรือพร้อมนะคะ 누우세요 눕다 มีความหมายว่านอนหงายนะคะ เซโยก็จะเป็นประโยคคำสั่งเชิงขอร้องนะคะ กรุณา ถ้าหากว่าพร้อมแล้วนะคะ กรุณานอนหงายด้วย แล้วพนักงานก็พูดต่อไปนะคะว่า 양 다리를 쭉 뻗으세요. 양 แปลว่าทั้งคู่ทั้งสอง 다리 แปลว่าขาค่ะ 양 다리 ก็จะหมายถึงขาทั้งสอง 쭉 แปลว่าตรงๆนะคะ 뻗으세요 뻗다 แปลว่ายืดหรือเหยียดนะคะ 으세요 เป็นประโยคคำสั่งเชิงขอร้องนะคะว่ากรุณาหรือโปรดค่ะ ในประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่ากรุณาเหยียดขาทั้งสองข้างตรงๆนะคะ แล้วประโยคต่อมานะคะ ก็พูดว่า 일자로 누우세요. 일자 ก็คือตัวเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ 누우세요 ก็แปลว่า นอนหงายนะคะ นอนหงายเป็นตัวเลขหนึ่งก็คือนอนหงายเหยียดตัวตรงๆนั่นเองค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ 양팔은 쭉 뻗으세요.
ยัง팔ยังก็แปลว่าคู่หรือทั้งสองเหมือนเดิมนะคะ팔แปลว่าแขนค่ะ ยัง팔ก็คือแขนทั้งสองจุกแปลว่าตรงๆนะคะ뻗으세요แปลว่ากรุณายืดกรุณาเหยียดนะคะประโยคนี้ก็จะหมายถึงกรุณาเหยียดแขนทั้งสองข้างออกไปตรงๆนั่นเองนะคะ ประโยคต่อมาค่ะ오른손을 밀어주세요 오른แปลว่าทางด้านขวา오른손 손แปลว่ามือ 오른손ก็จะหมายถึงมือขวา밀어주세요นะคะ밀다แปลว่ายื่นหรือส่งให้นะคะส่งมือขวาให้ด้วยนะคะก็คือยื่นมือขวาให้หน่อยนั่นเองนะคะ긴장하지 마시고 편히 누우세요 긴장하다แปลว่าเกร็งหรือตื่นเต้นนะคะ지 마시고แปลว่าห้ามหรืออย่าอย่าตื่นเต้น긴장하지 마시다 편히 편히แปลว่าสบายสบายนูเซโอแปลว่านอนหงายนะคะทำตัวตามสบาย긴장하지 마시고 편히 누우세요แล้วประโยคต่อมาค่ะ눈을 감아주세요 눈แปลว่าตา감다แปลว่าปิดหรือหลับนะคะ눈을 감다แปลว่าหลับตา감아주세요กรุณานะคะกรุณาหลับตาด้วยค่ะ눈을 감아주세요 고개를 천천히 들어 올리세요 고개แปลว่าศีรษะนะคะ천천히แปลว่าช้าๆ들어 올리세요แปลว่ากรุณายกขึ้นนะคะประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่ากรุณายกศีรษะขึ้นช้าๆนั่นเองค่ะ옆으로 누운 채 팔은 앞으로 뻗으세요 옆แปลว่าข้างๆ 눕다แปลว่านอนนะคะ옆으로 눕다ก็จะมีความหมายว่านอนตะแคงข้างนั่นเองนะคะ 팔แปลว่าแขน 앞으로 앞แปลว่าข้างหน้า으로แปลว่าทาง 뻗으세요 뻗다แปลว่ายืดหรือยื่นนะคะอืเซโยก็เป็นประโยคคำสั่งเชิงขอร้องนะคะเพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะมีความหมายได้ว่านอนตะแคงข้างแล้วก็ยกแขนยืดไปข้างหน้านั่นเองค่ะ엎드리세요 엎드리세요 엎드리다มีความหมายว่านอนคว่ำนะคะใส่เซโยเข้าไปข้างหลังก็จะเป็นคำสั่งเชิงขอร้องว่ากรุณานอนคว่ำหรือโปรดนอนคว่ำนั่นเองค่ะ엎드려서 양팔은 펼치세요. 엎드려서 양팔은 펼치세요. 엎드리다ก็จะมีความหมายเหมือนกันกับเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือนอนคว่ำค่ะ อาอซก็จะมีความหมายว่าแล้วนะคะนอนคว่ำแล้วยัง팔แขนทั้งสอง펼치세요แปลว่ากางออกนะคะประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่านอนคว่ำลงนะคะแล้วก็กางแขนทั้งสองออกไปด้านข้างนั่นเองนะคะโคเกรึน올리세요โคเกแปลว่าศีรษะหรือหน้าใบหน้าก็ได้นะคะ올리세요แปลว่า ยกนะคะ ประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่าเงยหน้าขึ้นนะคะเมื่อสักครู่นี้นอนคว่ำกางแขนออกไปสองข้างนะคะแล้วก็เงยหน้าขึ้นนั่นเองนะคะทาริรื่นคือเจโรโคจองชิคิเซโอทาริแปลว่าขาคือเจโรอย่างเดิมอย่างนั้นเช่นนั้นโคจองชิคิดะมีความหมายว่ารักษาเอาไว้ให้เหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่าไม่ต้องขยับเขยื้อนขาให้วางขาเอาไว้เหมือนเดิมนั่นเองนะคะประโยคต่อมานะคะอาพึเซโออาพึดาแปลว่าเจ็บหรือปวดนะคะเซโอก็จะเป็นประโยคคำถามนะคะว่าเจ็บไหมนะคะซึมพยอนตอบว่าอานิโออันนาพายโออานิโอแปลว่าไม่อันนาพายโอก็แปลว่าไม่ปวดไม่เจ็บนั่นเองนะคะแล้วพนักงานก็บอกว่า다시 일자로 누우세요 다시แปลว่าอีกครั้ง일자แปลว่าตัวเลขหนึ่งนูเซโยแปลว่านอนหงายนะคะประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่าให้นอนหงายเหยียดตัวตรงๆอีกครั้งหนึ่งนะคะยังพารึนจุกปอดือเซโยยัง팔แปลว่าแขนทั้งสองข้างนะคะจุกตรงๆปอดือเซโยแปลว่า ยืดหรือเหยียดแขนออกไปนะคะ ประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่ากรุณาหรือโปรดเหยียดแขนทั้งสองข้างออกไปตรงๆนะคะแล้วพนักงานก็พูดต่อไปด้วยนะคะว่า 10분 동안 편히 누우시고 천천히 일어서세요. 10분 동안 편히 누우시고 천천히 일어서세요. 10분 แปลว่า10นาที 동안เป็นเวลา 10분 동안เป็นเวลา10นาที 편히สบายๆนูอูเซโยนะคะก็แปลว่านอนหงาย 천천히แปลว่าช้าๆ일어서세요แปลว่าค่อยๆลุกขึ้นยืนนะคะประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่านอนเฉยๆสบายๆประมาณ10นาทีแล้วค่อยๆลุกขึ้นยืนนั่นเองนะคะแล้วประโยคสุดท้ายที่เจกุมปยอนพูดนะคะปิดท้ายบทสนทนาค่ะว่า
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ
เน่알 겠습니 다 เน่ก็คือการตอบรับนะคะว่า
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
ค่ะ
ถนนศรีอยุธยา
เข้าใจแล้ว 알 겠 습니다 นั่นเองค่ะ
ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ต
เป็นยังไงบ้างคะบทสนทนาของเราในวันนี้นะคะก็จะเป็นบทสนทนาที่พนักงานนวดนะคะได้พูดกับคนที่มาเข้ารับการนวดอย่างเช่กึมปยอนนะคะบทสนทนาของเรานะคะค่อนข้างจะยาวเลยทีเดียวดิฉันจะให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันอีกสักหนึ่งรอบค่ะ
ที่ www.moeradio-thai.net
여기에 앉으세요. 마사지 중 아프거나 불편한 점이 있으면 즉시 말씀해 주십시오.
네, 알겠습니다.
양팔은 들어 올리시고 마사지 탁자 위에 올리세요. 왼쪽 무릎을 들어 올리세요. 준비되면 누우세요.
양다리를 쭉 뻗으세요. 일자로 누우세요. 양팔은 쭉 뻗으세요. 오른손을 밀어주세요. 긴장하지 마시고 편히 누우세요. 눈을 감아주세요. 고개를 천천히 들어 올리세요. 옆으로 누운 채 발을 앞으로 뻗으세요. 엎드리세요. 엎드려서 양팔을 펼치세요. 고개를 올리세요. 다리를 그대로 고정시키세요. 아프세요?
아니요, 안 아파요.
다시 일자로 누우세요. 양팔은 쭉 뻗으세요. 10분 동안 편히 누우시고 천천히 일어서세요.
네, 알겠습니다. สำหรับช่วงแนะนำไวยากรณ์ของเราในวันนี้นะคะ ดิฉันขอแนะนำไวยากรณ์ที่อยู่ในบทสนทนาของเราในวันนี้นะคะ ซึ่งเราจะได้ยินไวยากรณ์ตัวนี้ในบทสนทนากันบ่อยมากเลยทีเดียวนะคะ ไวยากรณ์ของเราในวันนี้ก็จะมีชื่อเป็นภาษาเกาหลีว่าอืเซโยกับเซโยนั่นเองค่ะอืเซโยกับเซโยนี้นะคะ ก็จะมีความหมายในภาษาไทยได้ถึง2แบบด้วยกันนะคะก็คือในกรณีที่อืเซโยหรือเซโยนี้วางข้างหลังคำกริยาแบบที่เคลื่อนไหวได้นะคะ ก็จะมีความหมายว่ากรุณาจงโปรดหรือช่วยบวกกับคำกริยาต่างๆได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าอืเซโยหรือเซโยนี้วางต่อหลังคำคุณศัพท์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นคำว่าหนาวร้อนอร่อยอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีความหมายว่าไหม หรือเปล่านะคะ ความหมายก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ เรามาเริ่มด้วยความหมายแรกกันก่อนนะคะ ก็คือที่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่ากรุณาจงโปรดช่วยนั่นเองนะคะ ภาษาเกาหลีก็คืออืเซโยกับเซโยนั่นเองนะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายๆเลยทีเดียวนะคะ ก็คือการสังเกตว่าคำกริยานั้นๆมีตัวสะกดหรือไม่นะคะ ถ้าหากว่ามีตัวสะกดให้นำอืเซโยไปต่อข้างหลังนะคะ แต่ถ้าหากว่าคำกริยานั้นๆไม่มีตัวสะกดหรือมีตัวสะกดเป็นตัวรีอึนแล้วก็ให้นำเซโยไปต่อข้างหลังเลยค่ะ ยกตัวอย่างในกรณีแรกกันก่อนนะคะ ก็คือคำกริยาที่มีตัวสะกดนะคะ ให้นำอืเซโยไปต่อข้างหลังค่ะ ถ้าบอกว่า กรุณานั่งตรงนี้หรือโปรดนั่งตรงนี้หรือจงนั่งตรงนี้นะคะคำว่านั่งตรงนี้ภาษาเกาหลีคือยอกี้อันทะยอกี้อันทะตัดดาออกก่อนนะคะ แล้วจึงสังเกตว่าคำกริยานั้นๆมีตัวสะกดหรือไม่ยอกี้อันทะตัดดาออกก็จะเหลือยอกีอัน อันพยางค์สุดท้ายนะคะ มีตัวสะกดนำอืเซโยมาต่อข้างหลัง ก็จะได้ว่า 여기 앉으세요 여기 앉으세요แปลว่า กรุณานั่งตรงนี้ ถ้าจะพูดว่า กรุณายืดขานะคะคำว่ายืดขาภาษาเกาหลีคือ 다리를 뻗다 다리를 뻗다ตัดดาออกนะคะ พยางค์สุดท้ายคือปอดมีตัวสะกดนำอืเซโยมาต่อข้างหลังก็จะได้ว่า 다리를 뻗으세요 다리를 뻗으세요แปลว่า กรุณายืดขา ในกรณีที่2บ้างนะคะ ก็คือคำกริยาต่างๆ ตัดดาออกแล้ว เป็นคำกริยาที่ไม่มีตัวสะกดหรือมีตัวสะกดเป็นตัวรีอึนนะคะ ให้นำเซโยมาต่อข้างหลัง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากจะพูดว่า เชิญเข้ามานะคะ หรือกรุณาเข้ามา คำว่าเข้ามา ภาษาเกาหลีคืออซอโอดาอซอโอดาตัดดาออกนะคะ โอพยางค์สุดท้ายไม่มีตัวสะกด เพราะฉะนั้นนำเซโยมาต่อข้างหลังก็จะได้ว่าอซอโอเซโยอซอโอเซโยแปลว่า เชิญเข้ามานะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือ ยินดีต้อนรับนั่นเองนะคะ ถ้าจะพูดว่าการุณายกแขนขึ้นนะคะคำว่ายกแขนขึ้นภาษาเกาหลีคือ 팔을 올리다 팔을 올리다ตัดดาออกนะคะ ก็จะเหลือ 팔을 올리 ลีพยางค์สุดท้ายไม่มีตัวสะกดนะคะนำเซโยมาต่อข้างหลังค่ะ ก็จะได้ว่า 팔을 올리세요 팔을 올리세요แปลว่า กรุณายกแขนขึ้นค่ะ ในกรณีของความหมายแบบที่สองนะคะ ซึ่งเป็นความหมายในภาษาไทยว่า ไหมหรือหรือเปล่า ซึ่งอืเซโยหรือเซโยนี้จะต้องวางข้างหลังคำคุณศัพท์ต่างๆ นั่นเองนะคะ วิธีการใช้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือสังเกตว่าคำคุณศัพท์ต่างๆ เหล่านั้นนะคะ ตัดดาออกแล้วมีตัวสะกดหรือไม่นั่นเองค่ะ ถ้าหากว่ามีตัวสะกดก็ให้ใช้อืเซโยต่อข้างหลัง ถ้าหากว่าไม่มีตัวสะกด หรือมีตัวสะกดเป็นตัวรีอึนหรือตัวลอลิงนะคะ ก็ให้ใช้เซโยต่อข้างหลังค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าหากว่าจะถามนะคะว่าดีไหมหรือชอบไหมนะคะคำว่าดีหรือชอบภาษาเกาหลีคือชดถะ ชดถะตัดดาออกนะคะ ชดมีตัวสะกดนำอืเซโยมาต่อข้างหลังก็จะได้ว่าโชอืเซโยโชอืเซโยแปลว่า ดีไหมหรือชอบไหม ถ้าจะถามว่าอร่อยไหมคำว่าอร่อยภาษาเกาหลีคือมาชิตะ มาชิตะ ตัดดาออกนะคะ ก็จะเหลือมาชิต มาชิตนำอืเซโยมาต่อข้างหลังค่ะ ก็จะได้ว่ามาชิซึเซโยมาชิซึเซโยนะคะ มีความหมายว่าอร่อยไหมนั่นเองค่ะ ถ้าจะถามว่าสนุกไหมคำว่าสนุกค่ะ ภาษาเกาหลีคือเชมิตะ 재미있다 ตัดดาออกนะคะก็จะเหลือ 재미잇 อิดพยางค์สุดท้ายนะคะมีตัวสะกดนำอืเซโยมาต่อข้างหลังค่ะ 재미있으세요 재미있으세요แปลว่าสนุกไหม ในกรณีที่2บ้างนะคะก็คือคำคุณศัพท์ตัดดาออกแล้วนะคะไม่มีตัวสะกดข้างหลังนะคะก็จะใช้เซโยมาต่อข้างหลังนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าจะถามว่าเจ็บไหมนะคะคำว่าเจ็บหรือคำว่าปวดภาษาเกาหลีคืออาพุดา ตัดดาออกนะคะก็จะเหลืออาพือพือพยางค์สุดท้ายไม่มีตัวสะกดค่ะนำเซโยมาต่อข้างหลังก็จะได้ว่าอาพือเซโยอาพือเซโยเจ็บหรือปวดไหม ถ้าจะถามว่าเหนื่อยไหมคำว่าเหนื่อยค่ะพิกอนฮาดา พิกอนฮาดาตัดดาออกก็จะเหลือพิกอนฮานำเซโยมาต่อข้างหลังค่ะก็จะได้ว่าพิกอนฮาเซโยพิกอนฮาเซโยแปลว่าเหนื่อยไหม ถ้าหากจะถามว่าง่วงไหมคำว่าง่วงค่ะชลลีดา ชลลีดา ตัดดาออกก็จะเหลือชลลี ลีพยางค์สุดท้ายนะคะไม่มีตัวสะกดนำเซโยมาต่อข้างหลังก็จะได้ว่าชลลีเซโย ชลลีเซโยแปลว่าง่วงไหม สำหรับไวยากรณ์ของเราในวันนี้นะคะไม่ยากเลยแต่อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ สำหรับช่วงเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมเกาหลีในวันนี้นะคะขอแนะนำเรื่องราวเกี่ยวกับอาชีพในอนาคตของชาวเกาหลีกันนะคะว่าเขามีความคิดต่ออาชีพในอนาคตของประเทศตนเองว่าอย่างไรบ้างค่ะกับคำถามว่าอาชีพที่ดูเหมือนจะได้รับความนิยมสูงในอนาคตคืออาชีพอะไรนั้นสำหรับชาวเกาหลีแล้วอาชีพที่น่าจะได้รับความนิยมในอนาคตนั่นก็คืออาชีพนักวิจัยและพัฒนาพลังงานชีวมวลนะคะซึ่งเป็นภาษาเกาหลีก็จะได้ว่า Bioenergy 연구 นั่นเองค่ะอาชีพที่น่าจะได้รับความนิยมเป็นอันดับถัดมาก็คืออาชีพผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศค่ะ อาชีพทันตแพทย์ และก็อาชีพนักวิจัยทางจิตวิทยานั่นเองค่ะ ส่วนอาชีพที่ดูเหมือนจะไม่ได้รับความนิยมสูงเท่าไหร่ในอนาคตนะคะ ก็จะเป็นอาชีพที่มีความเกี่ยวข้องกับอัตราการเกิดของชาวเกาหลีที่นับวันจะยิ่งต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆนะคะ นั่นก็คืออาชีพสูติแพทย์ค่ะ นอกจากนั้นแล้วก็เป็นอาชีพเกี่ยวกับบุคลากรทางการศึกษา อย่างเช่นอาชีพอาจารย์ก็มีทีท่าว่าจะได้รับความนิยมลดน้อยลงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถึงแม้จะเป็นอาชีพที่มีรายได้ค่อนข้างสูง แต่ไม่ใช่อาชีพที่น่าจะเป็นที่สนใจในอนาคตนะคะ นั่นก็คืออาชีพนักสังคมสงเคราะห์ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วอาชีพที่จะได้รับความนิยมสูงหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับความเจริญก้าวหน้าทางด้านอุตสาหกรรมของเกาหลีหรือไม่นั่นเองค่ะ สำหรับรายการจิกอบกวาฮันกุกอภาษาเกาหลีในวันนี้นะคะ เราก็ดำเนินรายการมาจนใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ แต่ก่อนที่ดิฉันจะจากคุณผู้ฟังไป ขอฝากคำศัพท์ที่อยู่ในบทสนทนาของเราในวันนี้นะคะ ถึง 4 คำด้วยกันค่ะ เป็นคำศัพท์ง่ายๆ สั้นๆนะคะคำแรกค่ะ คือคำว่า 발 발 แปลว่า เท้า คำที่สองค่ะ 무릎 무릎 แปลว่า เข่า คำที่สามค่ะ ทารี ทารี แปลว่า ขา และคำสุดท้ายนะคะคำว่า ซน ซน แปลว่า มือค่ะ ส่วนรายการจิกอบกวาฮันกุกอภาษาเกาหลีเพื่องานอาชีพในวันนี้ดำเนินรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ดิฉันสิรินาสิริรัตน์ คุณยันยงศิกริศผู้ร่วมสนทนา คุณเลขาลิมจิตติ ผู้ควบคุมรายการต้องจากลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้าที่มีชื่อตอนว่า휴대폰 판매 직원 พนักงานขายโทรศัพท์นะคะสำหรับวันนี้안녕히 계세요 다음 주 또 만나요 สวัสดีค่ะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net.